สวัสดีครับ การรักษาภาวะต่อมลูกหมากโตในผู้ป่วยที่มีปัญหาซับซ้อนเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับหรือมีรายละเอียดอย่างไรไปติดตามชมกันครับ
คนไข้อายุ 67 ปีนะครับมาพบผมด้วยปัญหาที่เจอได้บ่อยในผู้ชายวัยนี้นะฮะก็คือเรื่องของต่อมลูกหมากโต แล้วก็ภาวะหย่อนสมรรถภาพทางเพศหรือ ED นะครับ ยาต่อมลูกหมากคนไข้กินโดยตลอดนะฮะแต่ก็ได้ผลไม่เป็นที่น่าพอใจ ส่วน ED ตอบสนองต่อการรักษาได้ดีพอสมควร และสิ่งที่ย้อนแย้งกันก็คือยารักษาต่อมลูกหมากโตทำให้คนไข้ปัสสาวะได้ก็จริงนะครับแต่มีผลข้างเคียงในการลดระดับฮอร์โมนเพศชายทำให้การรักษา ED ไม่ได้ผลดีเท่าที่ควรครับ และเมื่อได้พูดคุยถึงข้อดีข้อเสียในการรักษาด้วยวิธีการต่างๆนะครับผมและคนไข้มีข้อสรุปร่วมกันว่า การผ่าตัดต่อมลูกหมากจะทำให้คนไข้สามารถหยุดการใช้ยาได้นะครับทำให้การรักษามุ่งประเด็นไปที่การรักษา ED ได้อย่างเต็มที่ครับ การผ่าตัดต่อมลูกหมากด้วยไฟฟ้ามีภาวะแทรกซ้อนอย่างหนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือกระแสไฟฟ้าอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บต่อเส้นประสาท ที่อยู่รอบๆต่อมลูกหมากทำให้ภาวะ ED ที่คนไข้เป็นอยู่แย่ลงได้ครับ การผ่าตัดต่อมลูกหมากที่น่าจะเป็นคำตอบที่ดีสำหรับคนไข้คือการผ่าตัดต่อมลูกหมากด้วยไอน้ำหรือ rezum นะครับเนื่องจากการผ่าตัดวิธีนี้มีจุดเด่นที่สำคัญก็คือ ไม่ทำให้เกิดภาวะ ED ครับ
ครับนี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจของคนไข้ที่มาด้วยปัญหาต่อมลูกหมากโตนะครับซึ่งไม่ได้มาด้วยปัญหาอย่างเดียวตรงไปตรงมา ขอบคุณสำหรับการรับชมครับสวัสดีครับ